แกฉันเป็นอะไรไม่รู้อะปวดหัวบ่อยมากเลยอะไปทำอะไรมา นี่ปวดหัวใช่ไหมต้องดูวิธีฉันเนี่ยลุกขึ้นมาอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ อย่างนี้นะยืนขึ้นกางแขนออกแล้วก็อ้าปากนี้อาอย่างนี้อาแรงๆสิอาเยอะๆอาเยอะๆหายไม่หายไง
ไม่จริง ต้องใช้วิธีพี่ ไปดำน้ำรับรองหายแน่นอน มาทางนี้เลย คอยดูนะ ต้องกั้นหายใจเยอะๆ อย่าอ้าปากกว้าง เพราะไม่งั้นมันจะไม่หาย แล้วก็มุดลงไป เนี่ยวิธีเนี้ยรับรองได้ผลชัวร์สูดหายใจเข้าลึกๆทำได้ไหม
มันจะหายแล้วพี่
หายสิ ลองดู ลองดู
โอ้ยต้องลงไปอีกต้องลงไปอีกลงไปใกล้ๆลงไปใกล้
เยอะ
เดี๋ยวก่อน
ทำอะไรเนี่ยก็น้องเขาปวดหัวไม่สบายอะค่ะ แล้วก็อ่านหนังสือมา มันก็มีวิธีแปลกๆรักษาหายอะค่ะ
เอากดน้ำเนี่ยนะ
หายนะ อ่านหนังสือมามันหายอะค่ะ
จริงเหรอ
จริง ๆ แล้วมันมีวิธีการรักษาแบบแปลก ๆ อยู่นะคะ spicy ฉบับนี้นะคะหน้าปกน้องไอซ์ค่ะ ก็ยังคงรักษาเคล็ดลับดีๆต่างๆ มากมาย อย่างแรกเลยนะเด็กๆดูวิธีการรักษาโรคที่แปลกสุดขั้วจากทั่วโลกนะ แต่วิธีที่หนูทำกันที่ไม่เคยเห็นนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมี8อาหารเพื่อสุขภาพ แล้วก็ยังมีสมูทตี้สำหรับสาวแซ่บด้วยล่ะค่ะ เห็นไหมคะว่านิตยสาร spicy แต่ละเล่ม ไม่เคยทำให้คุณผิดหวังจริงๆค่ะ ฉะนั้นอย่าลืมนะคะ spicy spicy ค่ะ ตกลงว่าหายหรือยังเนี่ย
ยังเลยค่ะพี่ปุ้ย
ยังปวดอีกเหรอ อ่ะงั้นลงไปเลย
สนับสนุนโดยนิตยสาร Spicy The Best Seller Woman Magazine นิตยสารผู้หญิงที่มียอดขายสูงสุด